กลับเข้าสู่รายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะมาติดตามรายการกันต่อเลยค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายให้ฟังนะคะสำหรับคนที่มีพระที่วันนี้อาจารย์นำมาเนี่ย
ครับ วันนี้เขาเรียกว่ากริ่ง
มาดูพร้อมๆกัน
กริ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ
ค่ะ ค่ะเชิญอาจารย์ค่ะ
สร้างเมื่อปี 18นะ
ดูกล่องแล้วเก่ามากนะ
ใช่ดูกล่องนะครับกล่องประมาณปีหนึ่งกว่านะครับกริ่งเนี่ย
ดั้งเดิมจริงๆค่ะ
องค์เล็กนิดเดียว
ค่ะ
นะครับกริ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับปี 2518 มีเนื้อเดียวนะครับเล่นง่ายนะครับมีเนื้อเดียวนั่นก็คือเนื้อนวะก้นเงินนะครับ
อืม ค่ะ อืม
นะมีแค่เนื้อเดียวแล้วฝาอุดก็มีแค่ตัวเดียวโค้ดก็มีตัวเดียวนะครับต่อโค้ดต่อสอย่อมาจากตากสิน
อืม ค่ะ
นะครับใต้ฐานหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเนื้อนวะเนี่ย นี่สร้างพร้อมกับเหรียญพระเจ้าตากนะเหรียญพระเจ้าตากเคยเอามาไลฟ์ไปแล้ว
ค่ะ อา
เหรียญเนี่ยน่าจะมีประมาณเกือบหมื่นองค์นะครับส่วนพระกริ่งเนี่ยมีแค่600 องค์เท่านั้นนะครับจัดสร้างเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและสมทบทุนสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ณค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีนะครับโดยมีพระเกจิคณาจารย์ได้มอบแผ่นทองลงอักขระเลขยันต์เพื่อผสมในเนื้อโลหะทำการหล่อวัตถุมงคลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพระอาจารย์ฟั่น อาจารโลนะครับวัดป่าอุดมสมพรหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อคงนะครับวัดวังสับปะรดหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังหลวงปู่สิมนะครับวัดถ้ำผาป่องหลวงปู่อ่อนยานสิรินะครับหลวงปู่หลุยวัดถ้ำผาปิ้งนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับหลวงปู่จันทร์นะครับ วัดจันทนารามนะครับ ครูบาพรหมจักรนะครับวัดพระพุทธบาทตากผ้าหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือ จังหวัดระยองนะครับอำเภอแกลงหลวงปู่ค่ำวัดวังว่า
ค่ะ
หลวงปู่ชื่นวัดมาบข่าเป็นต้นนะครับ แล้วก็หลวงปู่โต๊ะที่สำคัญเนี่ยหลวงปู่โต๊ะนะครับ ร่วมปลูกเสกเดี่ยวนะครับปลูกเสกเดี่ยวอีก1วาระแล้วก็อาจารย์ฟั่นท่านได้ปลูกเสกเดี่ยวนานถึง1ไตรมาสนะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมพุทธาภิเษกเดี่ยวอีก7วันนะครับโดยช่วงระหว่างวันที่1ถึงวันที่7กันยานะครับโดยปลูกเสกให้ทุกคืน
ค่ะ ค่ะ อืม
ตั้งแต่ตี 1จนถึงตี 4ทุกวันเป็นเวลา7วันเต็มๆนะครับทำให้วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
เอาละครับวิธีการดูนะครับวิธีการดูพระกริ่งนะครับกริ่งพวกนี้เป็นหล่อฉีดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะมีความคมชัดนะครับคมชัดนั่นก็คือพระฉีดนั่นเอง จดจำหน้าไว้ให้ดีนะครับดูความคมชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้ว คิ้วตานะครับจมูก ปากนะครับเห็นไหมครับ ล่ำ
อืม
นะออกล่ำๆนิดๆนะครับเห็นไหมครับ เม็ดพระศกครับเม็ดพระศกเรียงกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยมีความคมชัดนะครับทุกเม็ดนะครับ หูก็มีความคมชัดเช่นเดียวกันนะครับหูเนี่ยคล้ายๆหูคนนะครับหูคนนะ
ค่ะ
เนี่ย เห็นไหมครับเม็ดพระศกเนี่ยคมชัดลึก เรียงกันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับทุกเม็ดเลย ใบหูนะครับอันนี้เป็นลักษณะด้านหลัง นะ เห็นไหมครับพระฉีดยุคสมัยใหม่เนี่ยประมาณปีหนึ่งกว่าเนี่ยเริ่มมีปูนเข้ามาแล้วปูนจะมาแทนที่ของดิน
อืม อาจารย์ดูตรงไหนว่าเป็นปูนไอ้ที่ขาวๆป่ะ
ใช่ครับผมคราบขาวๆเนี่ยที่อยู่ตามซอกเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็คือจะมาแทนที่ดินไทย
อ๋อ อา ค่ะ
สมัยโบราณเนี่ยไล่หลังไปตั้งแต่ 2,500 ไล่ลึกลงไปจนถึงปี 60 อย่างเงี้ยนะครับการหล่อพระเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีปูนเขาจะใช้ดินไทยหรือดินนวลนะครับมาพอกนะมาพอกเพื่อทำการหล่อพระนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเบ้าในยุคโบราณจะเป็นเนื้อดินนะครับแต่ถ้าเบ้าสมัยใหม่นะจะเป็นปูนทนไฟแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ ผิวนะครับ ลักษณะผิวโดยทั่วไปเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าผิวเนี่ยเขาจะมีความขรุขระนะครับขรุขระแต่คมผิวเนี่ยเป็นคล้ายๆเปลือกส้มนะครับผิวขรุขระขรุขระ ลำคอนะครับเส้นคอนะครับ คมทุกเส้นเลยนะครับคมล่ำๆหน่อยนะครับคอ3เส้นเห็นไหมครับจะอ้วนๆนิดนึงนะครับ สังคตินะครับสังคติเนี่ย จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะของพระพุทธรูปเชียงแสน เชียงแสนนะครับเนี่ยอันนี้มันเป็นลูกผสม
ค่ะ
แต่ว่าสังคติแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเชียงแสนนะครับสังคติคมนะครับ หนาล่ำนะครับให้ดูหลายๆมุม อันนี้คือด้านบนบนบ่า นะครับ สังกติหนาๆนะครับเส้นจีวรนะครับเส้นจีวรคมชัดนะครับเห็นไหมครับ แขนล่ำนะแขนล่ำๆแขนใหญ่ๆนิ้วอ้วนๆนะครับเห็นไหมครับเนี่ยนิ้วเหมือนปีกล้วยนะครับแต่เนื้อเนี่ยนิ้วเนี่ยจะมีความอวบอ้วนนะครับ
ค่ะ
นิ้วที่รองหม้อน้ำมนต์อยู่นะครับ อ้วนเช่นเดียวกัน เห็นไหม
ค่ะ
นะสังเกตดูนะครับเนี่ยสังเกตดูพระซอกเนี่ยจะลึกนะครับ แล้วพระหล่อฉีดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหล่อโบราณหรือหล่อฉีดเขาจะมีแม่พิมพ์2ตัว นะครับมีแม่พิมพ์2ตัวนั่นก็คือแม่พิมพ์ด้านหน้ากับแม่พิมพ์ด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นตะเข็บข้างนะครับเห็นไหมครับเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้ว อีกหนึ่งทริคนะครับเนี่ยเห็นตะเข็บข้างด้านในไหมครับ
ค่ะอาจารย์
นี่ตะเข็บข้างด้านในนะครับอันนี้สำคัญต้องมี นะครับต้องมีตะเข็บข้างด้านในทุกองค์นะครับไม่มีตะเข็บข้างอันตราย นะครับเพราะว่า100 องค์ 1,000 องค์ใน600 องค์เนี่ย มีตะเข็บข้างเหมือนกันหมด นะครับ นี่นะครับเส้นแบ่งแม่พิมพ์นะแม่พิมพ์หน้ากับแม่พิมพ์หลังนะครับ มาดูบัวนะครับมาดูบัว นะ บัวก็มีความคมนะครับคมชัดลึกนะครับเนี่ย
ค่ะ
อ้วนๆนะครับล่ำๆไว้นะครับพระหล่อฉีดนะครับ เม็ดทุกเม็ดเห็นไหมครับเต็ม นะเต็มหมดนะครับสังเกตดูดีๆนะครับเม็ดทุกเม็ดจะเป็นเม็ดกลมนะครับยกเว้นเม็ดนี้ เม็ดที่4นะครับนับจากซ้ายมือเรา1 2 3 4เม็ดนี้จะฝ่อเป็นทุกองค์นะครับเป็นทุกองค์ จำไว้นะครับ
ค่ะ
รอยตะไบนะครับรอยเก็บตะไบนะครับนี่ตะไบ ตะไบต้องเป็นเบอร์นี้เลยนะครับ ปึ๊บอันนี้เป็นลักษณะใต้ฐานนะครับ ด้านหลังนะครับเนี่ยทุกเส้นสายเห็นไหมครับเนี่ย เส้นสังกติใหญ่ พาดลงมานะครับล่ำๆนิดนึงเส้นจีวรคมนะครับเห็นไหมครับ คมชัดลึกทุกมิตินะครับ
ค่ะ
คราบดินเบ้าคราบปูนนะครับเนี่ย เรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับของเก๊เนี่ยเท่าที่สังเกตนะครับเม็ดเขาจะ ไม่เป็นระเบียบแบบนี้มันจะไม่ลึกแบบนี้ด้วยนะครับเท่าที่เห็นนะเนื้อเขาจะฝ่อๆนะครับบางทีก็ตรงนี้ทะลุบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม
เป็นตามุ้งบ้างนะครับนะ วิวัฒนาการนะครับ
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้นะของเก๊มันยังแบบคุมไฟไม่ได้นะครับนี่สังเกตดูผิวพรรณเขาดิผิวตึงนะครับแล้วเนื้อนวะของเขาเนี่ย คุณออยเข้าใจในส่วนผสมใช่ไหมมันยังผสมไม่เข้ากันเห็นไหมมันเป็นจ้ำเหลืองจ้ำแดงจ้ำดำอย่างเงี้ยนะครับสีมันจะแบบ
ค่ะ อ๋อ
มองเหมือนโลหะมันยังไม่หลอมรวมกันได้เต็มที่มันจะเป็นจ้ำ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 อย่างเงี้ย
เหมือนยังแยกส่วนอยู่นะอาจารย์
ใช่ นะครับอันนี้คือลักษณะการสังเกต ของแท้นะครับ ปึ๊บนี่ ตะเข็บนี่สำคัญเลย
อืม
นะครับนี่ด้านหลัง
ถ้าสมมุติอาจารย์สมมุติถ้าไม่มีตะเข็บเงี้ยเราวางได้เลยไหมถึงขนาดนั้นเลยไหม
ก็น่าจะวางได้เลยต้องวาง
อา
นะต้องวางนะครับเห็นไหมครับเนี่ยตะเข็บใน นะครับตะเข็บในเนี่ย ก็คือผ้ามันผิดธรรมชาติแล้ว
ค่ะ
นะครับก็คือคุณถอดได้ทุกสัดส่วนยกเว้นข้างในมันถอดไม่ได้ไง
อืม
นะมันถอดไม่ถึง
ค่ะอาจารย์
นะครับนี่ตะเข็บในนะครับด้านหน้าจะเห็นชัดกว่านี่เห็นไหม นี่ สำคัญสำคัญ นะครับ เนี่ยแล้วเวลาระวางพระนะครับสังเกตดูดีๆเวลาระวางพระด้านล่างด้านตะแคงข้างเนี่ย พระเขาจะอยู่ในมิติที่ล่ำนะครับดูช่วงระหว่างหลัง กับหน้าอกเห็นไหมครับเขาจะล่ำๆนะครับเขาจะล่ำๆของเก๊เนี่ยมันจะแบนๆ
ค่ะ
นะครับเก๊จะฟีบแล้วก็จะแบน นะครับนะแล้วหม้อน้ำมนต์เนี่ยสังเกตดูดีๆหม้อน้ำมนต์เขาจะแยกจากลำตัว
อืม
นะครับนี่ เป็นทุกองค์นะครับแยกชิ้นกันนะครับหม้อน้ำมนต์นี่ก็คือเอามาแปะไว้อีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหม้อน้ำมนต์เขาจะลอยออกมาจะมีรูจะมีช่องว่างระหว่างนี้นะครับเป็นทุกองค์นะครับ เก่งมากนะครับคนออกแบบ บัวเด้งๆนะครับอันนี้เป็นบัวหงายนะครับบัวเด้งๆนะ
อืม
ทีนี้จะมาดูใต้ฐาน ใต้ฐานนี่ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังเลยนะ
ค่ะ
ครับจุดจ่ายตังเลยใต้ฐานเนี่ยมีทั้งโค้ดมีทั้งฝานะครับมีทั้งฝาอุดนะครับ ฟึบ อันนี้คือธรรมชาติของใต้ฐาน นะใต้ฐานก็จะปรากฏรอยตะไบนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยรอยตะไบนะจำเบอร์ตะไบไว้ดีๆนะครับแล้วมุมใดมุมหนึ่งนะครับอาจจะมีหลุมยุบลงไป
ค่ะ
นะครับอันนี้คือธรรมชาติของพระฉีดพระหล่อฉีด นี่เห็นไหมครับบางมุมจะมีหลุมยุบลงไปยุบตรงไหนก็ได้นะครับ อันนี้คือร่องรอยของการตะไบอันนี้คือโค้ดนะครับโค้ดต่อเต่าสอเสือนะครับ เสร็จแล้วช่างก็จะใช้สว่านเจาะนะครับพอเจาะเสร็จก็จะ ใช้ฝาอุดนะครับฝาอุดเนี่ยถือเป็นจุดจ่ายตังค์
อืม
นะครับเห็นไหมครับ ค่ายตากสิน เดี๋ยวขอปรับนิดนึง
อืม ชัดแล้ว
ฝาอุดเนี่ยนะครับเพื่อนๆจำไว้ อย่าให้บวม นะครับฝาอุดเนี่ยเวลาเราลงกล้องเนี่ยต้องแบนเรียบเป็นระนาบเดียวกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นนะครับพื้นของฝาอุดนะครับ
ค่ะ
ห้ามมีส่วนหนึ่งส่วนใดนูนกงเป็นหลังเต่า นะครับแบนเรียบสนิทเลย นะครับแล้วของแท้เนี่ยเสี้ยนจะเยอะนะครับประกายเสี้ยนเนี่ย นะถ้าบางคนไม่เข้าใจว่าอะไรคือเสี้ยนวะคือรอยยืดของโลหะนะครับ เนี่ยเวลาโลหะมันโดนกระแทกอย่างเงี้ย มันก็ยืดนะครับมันก็ไหลมันก็ยืดไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลามันยืดๆเนี่ยมันจะเกิดการกระพือนี่พอกระพือเสร็จนะครับจะสังเกตเห็นเสี้ยนโอ้อันนี้ชัดมากเลยนะครับแล้วความพิเศษนะครับตำหนิเหมือนเหรียญทุกอย่าง
ค่ะ
ดูบนตอเต่านะครับดูบนตอเต่านะค่ายตากสินเดี๋ยวขออนุญาตวางบนกล่องนิดนึง
ได้ค่ะ
มือจะได้นิ่งๆหน่อย นะครับ คำว่าค่ายตากสินนะครับตอเต่าทีมงานขยายแบบเมื่อกี้อีกรอบดิ
ค่ะ
ชัดมากเลยอะเมื่อกี้ขยายอย่างเงี้ยนะครับโอ้ ค่ายตากสินเห็นไหมครับคำว่าค่ายเนี่ย เขาจะมีเนื้อเกิน เขาจะมีเนื้อเกินอยู่นะครับเป็นปื้นอยู่บริเวณนี้เล็กๆนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็จะมีขีดหนึ่งขีดวิ่งขึ้นไป
อืม
ที่สำคัญเนี่ย รอยกระพือเนี่ยนะครับรอยกระพือนะรอยกระพือรอยไหลรอยยืดของโลหะเนี่ยนะครับโอ้สุดยอดเลย นะครับ แล้วผ้ามาลาเนี่ยผ้ามาลาเห็นไหมครับ เด้งคมชัดลึกนูนสูง
ค่ะ
นะครับนูนสูงเวลาเราลงกล้องไปแล้วเนี่ยจะเป็นส่วนที่สูงที่สุดนะครับ
อืมคม
คมไหมต้องคมแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเสี้ยนต้องเยอะๆแบบนี้ตัวหนังสือต้องอ่านได้ทุกอักษรนะครับเนี่ยจันทบุรีนะครับค่ายตากสินเนี่ยนะครับ
คม
เนี่ยคมชัดลึกเลยแล้วบริเวณเนี้ยจะมีเส้นแตกคมๆเห็นไหมครับ
อืม
หนึ่งเส้นนะครับนี่ เส้นแตกเชื่อม
ค่ะ
ระหว่างพระมาลากับจักรที่อยู่รอบๆนะครับหนึ่งเส้นฟึบนี่ เหมือนเหรียญวิธีการดูเหมือนเหรียญทุกอย่างนะครับ
อืม
เสร็จแล้วโค้ดนะครับโค้ดตสฝั่งไหนเอ่ย
ค่ะ
นี่เห็นไหมครับ จำฟอนต์ให้ดีๆนะครับแคปไปดูก็ได้นะครับฟอนต์เนี่ยเห็นไหมกลมนะฟอนต์ตัวเนี้ยนะหัวเนี่ยนะครับ กลมดิกเลยสอเสือแล้วในร่องนะครับในร่องแต่ละร่องจะมีเสี้ยนวิ่งเป็นแนวตั้งนะครับเนี่ยจะมีเสี้ยนวิ่งเป็นแนวตั้งอยู่ในภายในร่อง นะภายในร่องของพวกนี้เห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ
แล้วระหว่างตอกับสอเนี่ยระหว่างช่องว่างระหว่างตอเต่า เขาจะมีเส้นนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นขนแมววิ่งอยู่หนึ่งเส้น
อืม
จะมีเส้นขนแมววิ่งอยู่หนึ่งเส้น บริเวณเนี้ย นะครับถ้าตอกเต็มๆแบบนี้นะครับเราถึงจะเห็น นะแล้วเราจะสังเกตเห็นรอยถากนะครับเห็นรอยถากถ้ามันเป็นโค้ดในโค้ดที่มันหล่อมามันถอดมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะกลมมันจะมนไปหมดมันจะ smooth ไปหมดมันจะไม่ค่อยมีรอยถากแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเส้นแตกเนี่ย ปึ๊บหนึ่งเส้น นะครับแล้วในร่องทุกร่องถ้าเราใช้กล้องส่องพระเราจะเห็นเสี้ยนวิ่งเป็นแนวตั้ง
อืม
นะครับ นี่คมทุกมิตินะครับฝาอุดเนี่ยต้องแบนอย่างเดียวแบนเรียบไปเลยนะครับ แค่นี้เองง่ายๆนะครับแต่จุดเนี้ยอยากให้สังเกตอยากให้จำนะครับไอ้เส้นแตกตรงพระมาลาเนี่ยนะครับเนี่ยขีดเนี่ย
อืม
ฝาอุดมันก็เล็กอยู่แล้วอะนะครับยิ่งไปถอดมันก็ยิ่งถอดยาก
ค่ะ
ลำบากนะครับ
อืม
ไม่เข้าใจส่งรูปมานะครับสภาพแบบนี้พร้อมกล่องแบบนี้10,000 กว่าบาทได้แน่นอนนะครับ
ค่ะต้องพร้อมกล่องต้องพร้อมกล่องด้วยเหรอ
15,000 พร้อมกล่องเนี่ย15,000 16,000ยืนพื้นนะครับถ้าไม่มีกล่องราคาก็ลดหลั่นลงไป
อา ค่ะนะคะถ้าเกิดใครครอบครองอยู่นะอยากจะติดต่ออาจารย์เพื่อที่อยากจะนะคะมาแบ่งเช่าให้อาจารย์เช่าต่อเนาะ
ครับ ครับกล่องนี้รู้สึกว่าจะเป็นกอพลาสติกนั่นไงเนี่ย
นะก็ยินดี เนี่ยเหรอคะอาจารย์
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกอพลาสติกนะ
อานะคะ
กล้องส่องพระหายเนี่ยลำบากแท้
หายเหรอคะ
ใช่
<laughs> เสียดายนะคะติดต่ออาจารย์ได้เลยนะคะ0825982355นะคะหรือว่า
ครับ
เอาโทรศัพท์มาแล้วก็ส่อง QR code ก็ได้หรือว่าแอด ID Line ไปนะคะ @ptk168 นะคะส่งรูปให้อาจารย์ดูก่อนนะคะเพื่อที่จะพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจนะเช่าต่อได้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเหมือนเดิมนะช่วงหน้าเปิดสายให้พูดคุยกับอาจารย์นะคะ 026786761ค่ะ
ครับ 6761 ครับ
แล้วก็ส่ง SMS มา 4230777 หรือว่าส่งคำถามมานะคะในเพจที่ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ใน YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตอบคำถามแล้วก็มาพูดคุยกันค่ะ
ครับ